ส่วนใหญ่ประหยัดเป็นล้านเพราะตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับเพราะยาลาไม่ใช้เลยเพราะตัวนี้เลยครับกินปุ๋ยได้มากกว่าเดิมก็ตัวนี้ครับทุกอย่างเลยครับรวมอยู่นี้ตัวเดียวเลยครับไม่ต้องไปหาแลบครับหาได้ตามบ้านท่านทั่วไป
เดี๋ยวเราให้ดูจุลินทรีย์นะที่เก็บมาจริงๆเลยหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวให้คุณดูให้ดูคุณพันสองดูครับ
อันนี้คือผสมน้ำตาลแล้วใส่น้ำแล้ว
เก็บเป็นกากน้ำตาลแล้วครับได้กลิ่นอะไรมั้งครับได้กลิ่นไหม
นี่คือเก็บ ได้กินไหมครับ
หอมข้าวหมากนี่แหละครับคือมีจุลินทรีย์ดีอยู่ในนี้ครับพอเวลาเราไปใส่กากน้ำตาลแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ
ตัวนี้ สุดยอดแล้วนะครับตัวนี้ <laughs> ตัวเดียวประหยัดส่วนใหญ่ประหยัดเป็นล้านเพราะตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับเพราะยาลาไม่ใช้เลยเพราะตัวนี้เลยครับกินปุ๋ยได้มากกว่าเดิมก็ตัวนี้ครับทุกอย่างเลยครับรวมอยู่นี้ตัวเดียวเลยครับไม่ต้องไปหาแลบครับหาได้ตามบ้านท่านทั่วไป <laughs> ใช่ครับจะใช้ให้มันถูกแค่
แต่ใช้ให้มันถูก ใช้มันถูก
แล้วพอจะใช้ก็เอานี้มา
นั้นเองครับ อันนี้ครับคือผมเงี้ยผมเก็บไว้งี้ใช่ไหมครับผมไม่ใช้ผมก็ตักหนึ่งครับพี
ค่ะ โอเคตักหนึ่งทัพพี
ผมกะเอาแล้วก็ใส่ลงไปน้ำ200 ลิตร
น้ำ200 ลิตรหนึ่งทัพพี
ครับ
ครับผม
แล้วกากน้ำตาลโลนึง
กากน้ำตาลโลนึง
ลิตรหนึ่งผมใช้ลิตรหนึ่งหนึ่งถ้วยผมกะเอา
ประมาณลิตรหนึ่งถ้วยหนึ่ง
เราต้องใส่กากน้ำตาลลงไปในน้ำด้วย
ครับแล้วก็ออกซิเจนเนี่ยครับใส่ลงไปเลยให้มันอยู่ไว้
แล้วไว้
ไปขยายเขาเรียกการขยาย
2 วันครับ
2 วัน
ฟองจะท่วมเลยครับต้องน้ำสักแค่นี้พอนะครับถ้าน้ำเยอะมันจะล้นออกมาเลยครับ
แล้วพอมันได้จังหวะเราก็เอาไปใช้
ครับ2 วันก็ไปใช้ได้เลยครับ
ได้เลย
200
ครับก็เอาไปเติมใน
เอาไปเติม
ใส่ในนู้นได้เลยแล้วก็ไปกับระบบน้ำได้
ใน RebornRoot ครับ
ได้1,000 ลิตรก็คือนี้ก็คือใส่ไปถัง1,000
เลยครับ
ลิตรนั่นเลย
ครับผม
หมดเลย
แปลงหนึ่งผมใช้ประมาณ150 ลิตรต่อหนึ่งแปลงนะครับ
โอเค
ต่อหนึ่งล็อกที่ให้ครั้งหนึ่งครับ
ก็คือถัง1,000 ลิตรเนี่ยนะคะ
ครับผมแต่ผมจะใส่ได้ประมาณ150
ต่อ
ลิตรครับ
150 ลิตร